ในการเขียนค่าวของผมนะครับ ผมได้ใช้ภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเขียนขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อให้ได้เข้าถึงสำนวนสำเนียงภาษาล้านนาดั้งเดิมนะครับ ให้ได้นักที่สุดนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาไปเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองและที่สามนะครับ เพื่อให้คนอื่นได้ฮู้ได้หันได้อ่านตัวเองนะครับ ถ้าเป็นอย่างไรนะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังลองมาติดตามดูนะครับ ขอแค่ส่งยิ้ม ใจอิ่มสุขสันต์ บ่หวังมีวันได้สวมแหวนสร้อย ไอ้คนยากจนเป็นคนตามต้อย คนป่าดงดอยห้วยลึก ด้อยการศึกษากำลังหาเวิก ผู้จัดการห้างรปภ ติดขัดเรื่องชุด ใส่สูทหูดคอ กุลีกุจอ กำยกไม้กึ่ง กำยกไม้กึ่ง ครับเรามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับมายืมอักษรไทยนะครับ มาเทียบ ภาษาล้านนาตะกี้นะครับมาเทียบเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ แล้วก็ประกอบคำขึ้นมาก็เป็นแบบภาษาไทยนะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ คนโมโหก็อ่านไปพวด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 ไปมันก็ผิดเพี้ยนได้นะครับอืม บางคำก็อาจจะตัดจะตรงนะครับบางคำมันมาได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องอ่านแบบฉบับ อักษรล้านนานะครับ เป็นภาษาล้านนานะครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้มัน อ่าตัวคอไข่นะยืมอันนี้ตัวขะนะครับอืมตัวอะนะครับ ตัวขะนะครับ ตัวสะตัวญะนะตัวงะนะตัวมะตัวจะ มันอย่างนี้นะครับ มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ภาษาไทยนะครับอ่านไส้ในนั่นนะ หน้าตามันไม่ได้นะครับมา เพราะฉะนั้น ภาษาปริวรรตแบบสองนี่สมควรให้เปิ้น ที่เรียนภาษาล้านนามาได้ฮู้นะอ่าได้อ่านได้ ดีกว่านะครับ สำหรับคนที่บ่ เคยเรียนภาษาล้านนามาบ่เคยฮู้เคยหันเคย เป็นคนทั่วไปนะครับ จะเป็นฝรั่งมังค่าคนไทยภาคอื่นใด อ่ามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ เอาภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ คือตามสำเนียงคำอู้หรือคำพูดนะครับ อ๋อโทษโทษทีครับ ครับคืออย่างนี้นะครับคือในปีสองแปดนะครับเปิ้นมีข้อตกลง ในการปริวัติภาษาล้านนาแบบที่สามนี้นะครับ คือนะครับเอาภาษาไทยนะครับ มาสะกดตามเสียงได้ยินเมื่อกี้นะครับอ่าได้ยินเมื่อกี้ได้ยินไว้ได้นะครับเอาเอาเป็นภาษาไทยนะครับ อ่าสะกดอ่าแล้วก็เขียนบันทึกไปตามนั้นนะครับอืม จะได้ออกมา เป็นคำศัพท์ที่สวยงามบ่สวยงามบ่สำคัญนะครับขอให้ได้เสียงนะครับเน้น เน้นได้เสียงนะครับอืมเน้นได้เสียงนะครับ อ่า อันนี้เป็นยังเป็นเป็น แบบปริวัติที่สองแบบตะกี้อยู่นะฮะคัดลอกมานะครับคัดลอกมาแต่ผมได้แต้มสีแดงๆนี้ไว้ละนะครับ เพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อจะต้องเปลี่ยนแล้วนะมันมันมันบัด มันบัดตัดบัดตรง กับอู้นะครับมา มันบัดตัดบัดตรงนะครับมา สำหรับ สีฟ้าฟ้านี่ก็เดี๋ยวจะอธิบายที่มาที่มาที่ไปมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ในการที่เอาภาษาไทยมาเขียนนั่นนะครับมา สะกดไปมันก็ยังว่านะครับมันก็ มีข้อจำกัด พอสมควรนะครับเพราะ ระบบมันบ่เหมือนกันนะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอแล้วนะฮะที่แนบมานะครับ เรื่องข้อจำกัดนะครับขอให้ไปเปิดดูนะครับอย่างเช่นตัวตัวนี้นะครับตัว ที่เป็นวรรณยุกต์โทพิเศษเนี่ยนะครับ ในภาษาไทยปุ่นผมไม่ได้สร้างวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับผมก็จึงได้เอาจุดไว้นะครับผมได้เอาจุดประดับไว้นะเพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อนี่คือเสียงโทพิเศษนะอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับตัวยอยักษ์นะครับ มาถ้าเป็นตัวยอยักษ์โดดๆอย่างนี้นะครับ มาจากตัวญะนะครับ อ่าแต่ยอนะเป็นยะอ่านว่ายกนะครับอ่ามันมัน เป็นข้อยกเว้นนะครับโยยกเว้นนะครับ ข้อยกเว้นในการอ่านภาษาปริวรรตแบบที่สามนี้นะครับ สำหรับตัวอยอ่านแบบ พายอยักษ์ไทยนะครับอยู่ยาอย่างหยาบอันอย่างมุนะนะครับ อ่ายอยอหญิงก็เหมือนกันนะออกไปทางเสียงยอยักษ์ไทยนะครับอ่า อย่างเช่นสัญญาสัญญาณอย่างนั้นนะครับ และก็คำประการสุดท้ายก็คือเอ่อ เสียงที่เป็น จัตวาเสียงเสียงยาวนะครับอ่า จะต้องออกอ่าต่ำกว่าลึกกว่า ภาษาไทยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ ภาษาไทยก็อ่านว่าสุขสันต์นะครับ อ่าภาษาล้านนาต้องอ่านว่าสุขสันต์ มันสันมันมีห่างเสียงหน่อยนะครับอ่าลองมาดูนะเราจะมาเปลี่ยนแปลงละเมื่อมันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ คอแค่นะครับ แค่นี่มันเป็นอ่า คะมาจากตัวคะ คอคนนะครับอ่าทีนี้เราเรามาเปลี่ยนเป็นคำอู้แล้วคอคนมันบ่ใจนะครับในภาษาไทยนะครับ อ่าใจอย่างนี้นะครับคอแค่ส่งยิ้มยอนะครับตัวญะนะครับยิ้ม ใจนะครับอ่า เสียงได้ยินว่าใจนะครับใจเขาบันทึกเป็นอย่างนี้นะครับใจอ๋อนี่ อ่าใน ภาษาล้านนาเพิ่นมีแต่สระไอไม่มาละไออย่างเงี้ยนะยาวๆเนี่ยครับอ่า เอาให้มันงามหน่อยให้เป็นกำอู้อ่าอย่างนี้ก็ได้ครับ ใจอิ่มสุขนะครับอ่านี่มันสุขธรรมดามันสามัญนะสุข สุขสันต์นะครับ บ่หวังมีวัน ได้นะครับมาเสียงโทพิเศษนะครับผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับเพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อนี่นะ เสียงโทพิเศษได้ นะครับ สวมนะครับอ่าตัวนี้มันตัวสอรอนะครับตัวตัวสะกับตัวละละหงเนี่ยอ่าอ่านเป็นสอรอลิงนะครับสวมสวมสวมเนี่ยสวมนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องบอกต้องเปลี่ยนแปลงอย่างเบิ้ลแล้วนะครับ ได้สวม แหวนสร้อยเสียงโทพิเศษนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะสอรอนะครับสอรออ่านแบบเดียวกันนะสร้อย ครับ เสียงโทพิเศษนะเอาจุดประดับไว้นะ ไอ้โทพิเศษนะครับ จุดประดับไว้นะครับ อันนี้เป็นแบบฉบับของผมนะครับอ่าไม่ใช่ว่าไปทั่วไปเพิ่นจะเขียนนี่ไม่ใช่นะครับอ่าผมเป็น เขียนเป็นตัวอย่างให้ดูได้นะครับว่าอ๋อนี่แบบฉบับของผมนะครับใครจะตัว อ่าเอาไปใช้ผมก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็ก็ไม่ได้ว่านะครับอ่า ก็แล้วแต่ใครจะใช้ไม่ใช้นะครับ อ้ายคนยากจ๋นนะครับอ่าจ๋น อ่าจ๋นนะครับเป็นนะครับเป็นนะครับ เป็นคนนะครับอ่าตกคอคะเปลี่ยนเป็นตกคอควายครับ ต่ำต้อยเสียงโทพิเศษนะครับอ่าเอาจุดไว้นะครับอืม ต้อยนะครับอ่ามันโทพิเศษเขาก็จุดประดับไว้เน้นมือว่าเอ๊ะ ไผ่กระจ้างเป็นฝรั่งมังค่าเป็น คนไทยภาคอื่นใดมา อ่านต้อยหมดครับต้อยนะครับมาอ่านเป็นโทพิเศษนะครับ คนนะครับ ป่าดงดอยห้วย นะครับโทพิเศษนะครับ ห้วยเลิกนะครับห้วยเลิกนะครับ อันนี้เสียงตรีนะครับเลิกนะครับ ดอยโทพิเศษทำแล้วครับดอยการนะครับอ่า การ อ่ามันต้องการอย่างนี้นะครับอ่าปกติแล้ว ในภาษาล้านนาเปิ้นเอาตัวณนอนนอนหนูเนี่ยณตัวณเนี่ยนะมา มาสะกดนะครับอ่า ถ้าสมมติว่ามันเป็นภาษาเขียนแล้วก็อ่าอย่างนี้ก็ได้ครับอ่าการเซิร์กนะครับเซิร์กเสียงจัตวานะครับ การศึกษากรรมนะครับกรรม กำลังหา work นะครับอันนี้ work แล้วฮะ work แล้ว อันนี้มันเป็นภาษาฝรั่งนะครับอืม work นะครับเอามาล่วงแจมดูนะครับ กำลังหา work ผู้นะครับ อ่าโทพิเศษนะครับผู้จัดอ่า จัตวานะครับการนะครับอ่าผู้จัดการนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นเอามันงามหน่อยเอารอเรือ ผู้จัดการห้าง โทพิเศษนะครับห้าง รอ อ่านี่ตัวปะนะครับปอนะครับรปภนะครับ ติดนะครับอ่าติดนะครับ เสียงจัตวานะติดขัดนะครับเสียงจัตวานะขัดครับ เรื่องชุดนะครับอ่าตัวนี้มันมีสองบริบทนะครับมันบางครั้งเนี่ยเอามาแทนตัวจะนะครับมามันบริบทอันนี้มันต้องอ่านเป็นชุดนะครับอืม ไม่ใช่จุดจุดมันก็บอกมันมีความหมายนะจุดนะฮะ ติดขัดเรื่องชุด ใส่สูทหูดนะครับ อ่าเป็นเสียงฮอนุฮูบนะครับหูด หูดขอ กุลี กุจอ กุจอนะครับอันนี้ตัวจะนะครับ กุลีกุจอ กำนะครับอันนี้ตัวกะนะครับมากำ กำยกนะครับมายกตัวเนี้ยนะครับยกไม้เกิ้งโทพิเศษนะครับเกิ้งนะครับอ่าได้ละได้ละได้ละ อ่าลองมาดูเลยนะครับ ขอแค่ส่งยิ้ม ใจอิ่มสุขสันต์ บ่หวังมีวันได้สวมแหวนสร้อย ไอ้คนยากจนเป็นคนต่ำต้อย คนป่าดงดอย ห้วย ลึก ด้อยการศึกษากำลังหาเวิก ผู้จัดการห้างรปภ. ติดขัดเรื่องชุด ใส่สูทหูดขอ กุลีกุจอ กำ ยกไม้เกิ้ง กำกำยกไม้เกิ้งโทษทีนะฮะกำนะครับกำกุลีกุจอ กำยกไม้เกิ้งนะครับอ่ากำกำยกไม้เกิ้งขณะนะครับกำอย่างเงี้ยขณะยกนะ